มาตอนกิ่งไม้ควันกัน ควันควันเสร็จแล้วขูดขูด จะตัดทิ้งก็เสียดายเห็นมันงามดีก็เลยตอนเพื่อขยายพันธุ์ต่อนี่คือกิ่งมะกรูด แล้วก็ทาด้วยน้ำยาเร่งรากของเรา ผลิตเองน้ำยาเร่งรากมีอะไรบ้างเนี่ยมี ผงชูรสมีกะปิเครื่องดื่มชูกำลังสามอย่าง เครื่องดื่มชูกำลังน้ำยาเร่งรากของเรา นี่ทาเลย ทาทาทา อ่าทาเลยครับทิ้งไว้ก่อน อ่าแล้วก็มีตุ่มตอนจาก มะพร้าวฝอยผสมกับดินหน่อยๆไปชุบน้ำหมักไว้ แล้วก็จะมาใช้ ผ่าลงไป นี่ เสร็จปุ๊บเราก็มาครอบลงไปนี่งับลงไป แบบนี้เลย แบบนี้ โฟกัสไหมไม่โฟกัส ใช้ cable tie รัด ง่ายๆ จะถอไม่จะสั้นเกินไปเปล่า ดินเละไปหน่อย เออได้ละ มาอีกข้างนึง ทุลักทุเลหน่อย เอามา เยอะส่วนเกินส่วนเกิน ฝึกหัดตอนดูซิจะได้ผลไหมทำตาม ที่เขาแนะนำมา เพื่อเราจะทำได้ นี่ อืม อืมนี่เราก็ได้ตุ้มตอน นี่ โอ้โห เอา อืมนี่ก็ได้ตุ้มตอนทิ้งไว้ช่วงนี้หน้าแล้ง เอานี่ไว้ด้านบนเผื่อเติมน้ำได้ นี่ก็คงอีกหลายวันก็มันจะแห้ง อ่ะโอเคเสร็จ อ่าตอนกิ่ง โอ้ไม่โฟกัสเลยเอ้า